อะ รอนานไหมคะ งั้นรอต่ออีกนิดนึงก็ได้เนาะโอเคไหม เดี๋ยว <laughs> กลับมาแล้วกลับมาแล้วโดนพี่ทีมยืดดุเลยเมื่อกี้ขอโทษฐานที่อันเนี้ยกวน ประสาทมาใหม่มาใหม่นะ สวัสดีค่ะ Welcome to my area ดินแดนลึกลับของอาเนียนะคะ ทุกคนผิดหวังไหมคะที่อาเนียผมสีขาวที่เขามีกิจกรรมกันให้ทายเงาอ่ะคือว่าทุกคนวาดอาเนียผมดำหมดเลยจริงๆเขาผมสีขาว ปะเราไปทำความรู้จักกันเพิ่มเติมดีกว่านะคะปะค่ะทุกคนคะมันออกจะลายแทงสักเล็กน้อยนะเพราะว่าอันนี้คิดว่าอันนี้อยากจะใกล้ชิดทุกคนไงนี่ก็เลยเป็นเขียนเองชื่อยาวมากค่ะยาวประมาณ3บรรทัดแต่ตอนนี้อันนี้คือย่อแล้วนะย่อแล้วอาเนี่ยอากาธามาเชลค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะอยู่ปีหนึ่งใช่เมื่อกี้เห็นนะเมื่อกี้แอบเห็นนะมีคนบอกว่าเอ้าปีหนึ่งหรอปีหนึ่งหรอคิดว่าปี3 no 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 อันนี้อยู่ปีหนึ่งนะสายศิลปะและดนตรีต่อไปส่วนสูงของอันเนี้ยไม่จริง info เนี้ยไม่ใช่ info เนี้ยไม่อัปเดตเลยนะจริงๆแล้วส่วนสูงเนี้ย158เนี่ยเป็น info ที่เมื่อประมาณ150 ปีที่แล้วนะ info เนี้ยไม่อัปเดตเลยนะอันนี้อยู่ปีหนึ่งจริงๆปีหนึ่งที่150 ปีบวกเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ไหมพี่ทีมยืดว่าพี่ทีมยืดบอกว่าได้งั้นก็ได้ อันนี้ชอบทำอาหารแต่ว่าทำอาหารเนี่ยนะก็ ชอบทำอาจจะไม่ได้แปลว่าทำเก่งอันนี้ชอบทำอาหารจริงๆแต่ว่าบางอันมันก็ รอดูเลยนะ ต่อไปอันนี้ก็ไม่อัปเดตอีกแล้วคำว่าแกล้งแมวไม่มีจริงทุกคนคำว่าแกล้งเนี่ยมันเป็นคำย่อของคำว่าให้ความรักค่ะมันไม่มีคำว่าแกล้งแกลงเนี่ยไม่มีจริงนะก็อย่างเช่นเวลาอันเนี้ยเดินไปในบ้านใช่ไหมอันเนี้ยบอกทุกๆคนว่าทุกคนเดี๋ยวอันเนี้ยไปอาบน้ำแป๊บอาบน้ำแป๊บนึงแล้วพออันเนี้ยลุกขึ้นไปเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้อีทีมาดึงเสื้ออันเนี้ยไป อ๋ออีทีเป็นชื่อเงียวเงียวของอันเนี้ยเองค่ะอีทีก็จะนอนขวางอยู่ที่ห้องน้ำอันเนี้ยเดินผ่านไปอันเนี้ยก็จะเอาหน้าไปจุ่มอีทีหนึ่งทีแบบเอาแบบ อย่างเงี้ยตอนนี้คุณไอชาเริ่มกลัวแล้วหรือเปล่า <laughs> นั่นน่ะมันคือการมอบความรักค่ะมันไม่ใช่การแกล้งทุกคนอาจจะเข้าใจผิดถอดเสื้อแกล้งแมวเหรอคะ อ๋อ เอโต <laughs> ไปช่องต่อไปกันดีกว่าที่ความชอบของอันเนียนะคะอันเนียชอบชาแหละทุกคนเวลาที่อันเนียไปทานข้าวนะแล้วถ้าเขามีแบบชาร้อนนะอันเนียจะแบบ <gasps> ชาร้อ เขาอะชอบเรื่องลี้ลับมากเลยนะ ใต้ทะเลอะน่ากลัวมากทุกคนรู้ไหมคะว่ามนุษย์เราอะสำรวจใต้ทะเลไปได้แค่ 5% จาก 100 เองนะคะ ซึ่งนั่นทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก แต่มันก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากด้วยเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าใต้ทะเลอะมีอะไรอยู่ เขาอาจจะมีอาเนกคนนึงที่หน้าตาเหมือนเลยก็ได้ เสียงเหมือนเลยก็ได้ กลัวมาก มีก็อดซิลล่าครับ จริงเหรอก็อดซิลล่าแบบ <gasps>